ก็จะเป็นเมนูแกงป่า
เขาว่ากินแกงจืด
เขาก็กินแกงจืด
เอาอยู่หรอก
มีน้ำลายด้วยนะครับแกงป่า
เป็นของเจ้าของเจ้าของซื้อร้อยยี่2 โล 4ที่รังมากันกันเลยยกไฟฟ้าก่อนมั้งมาเที่ยวหลังเขาเจ้าของพอเป็นตาเขียนก็ยง
เมื่อวานนี้แอน
นะไอ้พวกคุณนะแล้วไม่งานมันเก็บผ้ามันนั่นดีเห็นว่าคนอยู่บนตู้
โอ้เก็บเข้าข้างในไม่ทันบอก
แดงซอยอย่างนี้ มาสอนคน แต่พอดี
เอาไปหมักกับหมู
จะไม่เห็นอิสุนารีที่ไม่ได้ไปจอมผสม
หมักกับหมูแล้วก็ไปตากแดด
น้ำพริก
ลงเขามาทอดที่มือเขาย่าง
แล้วก็
ไปวน เห็นนาส่งตัวค่ะคุณนาแม่หมูปลา
ก็นั่งบ่ได้ไปสนใจเธอนะเธอที่วุ่นวาย
ไม่สนใจ
สนใจ สนใจ
มันว่าอย่างไรมันแข็งมันนะ อาหารบนหนึ่งก็สี่น้อยฮะ มันจับกันลงเงิน เดี๋ยวอ๋อ
<coughs> เริ่มจาม ถ้าผัดแบบนี้ต้องมีจามนะบ่งบอกถึงรสชาติ
อาเปียกป่าไม่กินกัน
อืม
ที่พวกวนกับพวกจางแบบ
อันสมพงษ์ไปบ้านแล้วลุงเสพมาแล้วบอก
แม่กะเพราต้นที่อยู่เพิ่มมานี่นะ
อืม
โอ้ขนาดอยู่ขี้ดินบอกไป
โอ้ย
เด็ดกันสดๆเลยนะครับ
บึง
ในเนื้อ
ไม่ได้เก็บดอกละอยู่ขี้ดิน
เอาเลยไปกินซะ ไก่เป็นสองคนหมดกล่อง
อยู่ห่มมะ
อืม ใบจะเท่ากับใบยี่หร่านะนั่นไง
เออ
ใบใหญ่มาก
กะเพราอะไรใบใหญ่อย่างวะ
อืม
งาม
บริการ
อืมถ้าใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่าทำ
อันใบใหญ่นั้นมันโดนฝนงามมั้ง
อืม
งาม
ป่า รสดี
ไอ้ผมมาเดินของตลาด
น้ำปลา
ที่ว่าได้กลับบ้านเราบอกว่า เอาน้ำหมูนอนบ้านส่ง
เมื่อคืนนอนหลับวะ นะ เดี๋ยวนี้รุ่งเร็วอ่ะไม่รู้เร็วสาม
โอ้ยพอเมื่อตีหนึ่งตีสองนี่แม่มาฮอดทุ่มกับอะไร
มันล้ม
นอน
เป็นเงินสวัสดิการเลย
เขาเพิ่มเป็นเงินสวัสดิการเขาเพิ่มเดือนละ100 8 เดือนไงของเขาเพิ่ม
เขาจะเลิกไปทีเดียวเลย
เออเขาเพิ่มทีเดียวเลย
100
เขาเพิ่มตั้งแต่
คนเงินนะ
อืมใส่ชายลงไป
ก็หักแล้ว ใส่บัตรเดียว ก็หัก
หน่อไม้ ใบมะกรูด
แล้วคนจกกินหรือว่าซื้อเบอร์เขา
นะ
ซื้อเบอร์เขา
ซื้อเผลอ
แกงป่านะ
ซื้อกินเองเลย
ช่วงนี้แม่ ก็จะเริ่มเร่งแก๊สนะครับ ก็จะทำให้มะเขือสุกนะครับอันไหนที่สุกยากๆจะได้สุกก่อน
แกกินข้าวมาได้
ที่เรากินแต่เล็กออก
แกกินข้าวมาได้
มันกินได้แต่ยาก็จะกินเรา
โอ้
เอาที่ผสมไปหาบ้านเลยนะ
ไอ้หัว
เทปูนเทปูน
โอ้ไม่ได้ยกข้อหลวง
อ่า
ยกข้อหลวงเขาจะยินมาเทเฮ้อ
ก็
ก็เธอไปยกให้หลวงครับ
ที่รุ่นลังเดี๋ยวก็พอโดนเนี่ย
หลวงเขา หลวงเขาจะไป เออเอาว่าไป
ผม
ที่เจ้ามันบ่
ล่างก็มันเป็นของยกก็หลวงมันถึงได้ มันถึงได้มาแต่เขาถึงยกไปเป็นก็ได้มา
ไป
ว่าเขาของกันมันบ่ได้แล้ว
โอ้ พอได้พอดีเหรอ
เขาไม่ได้ยกเขาหลวงเลยเขา
โอเค
แต่บ้านสูงกับบ้านประสูสวัสดีชุดมันเป็นสามหลังถ้าเขาก็ได้นะเนาะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม
เขาก็ยกให้หลวง
แกงป่าหมูนะครับ
อาหารเขายกเขาหลวง